โอ้ยใช้ HTC นี่เขาถ่ายเสร็จไปแล้ว
ไม่ใช่
เอ้ยของพี่หนุ่ยนี่อะไรนะตัวนี้
วิดีโอ
วิดีโอ
ไม่ให้ตัวนี้
ไวไฟ
มันอินสตาแกรม
รู้ว่าในนี้มีอะไร
ใช้ไปแล้วซื้อมาทำไมวะนี่
อ้าววิดีโอ
โอ้โห
ก็ในกล้องถ่ายรูปอันนั้นไม่ใช่ มันต้องเอากล้องของมัน
โอ้โห
มันละลายหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
แล้วปรับ
HTC ไปครึ่งนาทีแล้ว iPad ยังไม่ไปไหนเลย
ไม่เห็นได้เรื่องเลย
เฮ้ยอย่าเป่าด้วย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเป่า
ใกล้เกินไป
แหบมันมีบอกแหบหลายแหบแล้ว
เด็กๆถอยก่อนหน่อยเร็วๆเทียนจะหมดอยู่แล้ว
แหบ
เอาใหม่กล้องยังไม่เริ่มครับเดี๋ยวเอาใหม่
ตัดขอใหม่ครับถ่ายใหม่
ล้อมรอบไว้ล้อมรอบไว้
ใหม่
เดี๋ยวมาเร็วเดียว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไปอยู่ตรงนี้ Happy birthday อธิษฐานขอให้เป็นเด็กดีขอให้ฟ้ารวยๆเฮง
ให้เรียนเก่ง
Happy birthday to you เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วเอ้
เทียนนี้เป็นเทียนไหน อ๋อเทียนแบบนี้ เฮ้ยแล้วใครจะกินเนี่ยเป่าเลยให้น้ำลายกระเด็นเลยให้น้ำลายกระเด็นเลยเร็วๆน้ำลายเลย
ไออุ่นพอแล้วเดี๋ยวเป็นลม
อุ่นดีกว่า
Happy birthday to you
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยควันก็หัวใจ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาถ้วยใส่น้ำมา
ไปจับไหมไปจับ
อย่าเคี้ยว
คิวมันร้อนนะ
ไอคิวยังอีกอย่าไปจับ ก็ไปจุ่มน้ำ Happy birthday to you เอาให้มันขึ้นก่อนสิ